วันนี้เราก็จะมาเกี่ยวข้าวกันนั่นแหละครับ ตามที่เราได้เห็นรถเกี่ยวนะที่กำลังจะ ขึ้นนะ ขึ้นยอดดอยนะ แล้วเรามาทำอะไรกันอยู่บนยอดดอยเนี่ยยอดดอยเนี่ย นะครับเอาเอาเริ่มจากเอารถไอ้นี้ขึ้นไปก่อนเลยนะ พรีเซนเตอร์นะ ไปกันได้เลยนะครับ Let's go ครับ ตอนแรกอะผมมันมีตัวเกมของสมายนะ มันมีอยู่สองแบบนะ เป็นตัวเกมของ แจ๊ดเราเพื่อนกันแล้วก็ของสมายนะ ตอนแรกกะจะเล่นของสมายอะ มีหลายสีนะรถคันนี้หัวลากนะ ท้ายด้วงสีฟ้าสีอะไรมีหมดนะ แต่ว่าผมว่าของไอเนี้ยนะแจ๊ดมันดีกว่านะ เอาว่ามันดีกว่ายังไงนะนี่แหละครับมันซื้อรถเกี่ยวได้พร้อมนะ แต่ของคนอื่นเนี่ย เวลานั่นนะเป็นสเปคไอ้นะเขาบอกว่าสเปคต่ำมันก็ไม่ใช่นะสเปคต่ำเล่นได้มันไม่ใช่นะผมลองแล้ว มันสเปคสูงโคตรนะซื้อรถ ตามคลิปที่เห็นนะ ซื้อรถได้ประมาณสักสองสามคันนะแต่ที่ผมซื้อซื้อได้แค่หนึ่งคันพ่วงหนึ่งคันโอ้มันหลุดแล้วนะ อันนี้มันซื้อได้หลายอย่างนะผมว่าแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ไปโลดนะทำการเกี่ยวโลดนะ นี่นะครับอีกอย่างของไอ้นี่มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะไอ้เนี่ยเวลาเราเกี่ยวมันจะมีข้าวไหลนะแต่ของคนอื่นนะที่ลบต้นหญ้าทุกคนสังเกตนะ มันไอเนี้ยเวลาเราเกี่ยวเนี่ยไอเนี้ยหญ้ามันจะไม่มีแบบไอเนี้ยเศษข้าวเนาะ แปลกไหม ไออย่างมันจะลบรถนะผมไม่ชอบอะไรแบบลบรถเลยนะพวกไม่ชอบแบบพวกเวลาลบ เอ็น พี ซี นะ เพราะว่ามันดูแล้วเหมือนตัวเองเล่นคนเดียวอะใช่ไหม ทุกคนรู้สึกไหมเวลานั้นเหมือนตัวเองเล่นคนเดียวเวลาไม่มีนั้น ไปครับเราก็ยาวไปเลยครับ นับรถเกี่ยวของเราครับรถเกี่ยวไทยเจริญ มุมมองด้านในนับโหแค่สีฟ้าเลย โอ้มันทำไมมันชอบขึ้นเร่งวอจังเลยเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับ มันคือเร่งวอของผมนะครับ มันผมเรียกชื่อมันไม่ถูกก็ชอบเรียกมันว่าลิงวอนะ